รื่องความมุ่งมั่นและขยันเนี่ย เราต้องยกให้ INTJ อีกอย่างหนึ่ง INTJ ถ้าเกิดเท่าที่ได้แบบได้รู้มา จากสัมผัสจากอะไรก็ตามแต่ที่แบบอยู่ใกล้ๆแวดล้อมอะไรเงี้ย เราก็ได้รู้ว่าเขาเนี่ย ระเบียบจ๋า มีแบบแผนต้องมีเป้าหมาย ทุกอย่างต้องมีตรรกะรองรับ อย่ามาพูดอะไรชุยๆมันไม่ได้ ทุกอย่างมันคือการวางแผน เขาเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าเขามีแผนเนี่ย เขาก็จะสามารถที่จะทำอะไรได้ตาม roadmap ของเขา 1 2 3 4 5 อาจจะไม่เหมือนเราที่ 1 5 4 3 มัน ถ้าเกิดทำงานร่วมกันเขาด่าเราตาย เพราะว่าตัวเขาไม่ใช่ ทัศนคติแบบนั้น แต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีกระบวนการทำงานเป็นระบบ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ว่าไงใช้การวิเคราะห์ การมีประสิทธิภาพไหม สิ่งนั้นมีประสิทธิภาพหรือเปล่า สิ่งนั้นดีที่สุดหรือไม่ เขา perfect ในเรื่องการทำงานนะผมว่า นอกจากจะมีแบบระเบียบ มีแบบแผน มีวิธีการเนี่ย ไอ้เรื่องความอดทนที่จะทำให้เกิดความสำเร็จเนี่ย อย่าลืมว่าทุกอย่างไม่ได้ง่าย ไม่ว่า type ไหนก็ตามจะต้องเจอ ไม่ว่าเราไม่ได้อยู่บนโลกแล้วเจอแค่ INTJ ป่ะ ไม่ใช่ เราต้องเจอ type อื่น เจอเยอะแยะเต็มไปหมด เขาสามารถที่จะอดทนแล้วก็ทำไปตาม แผนของเขา พร้อมรับความท้าทายได้ดี ด้วยความสามารถเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ทำอะไรที่มันอยู่ในระยะยาวได้ แผนที่สร้างมันต้องผ่านจากการกลั่นกรอง แล้วเขามองไปถึงจุดที่ว่าถ้าทำตามนี้สำเร็จแน่ แต่บางทีก็ไม่ได้สำเร็จเสมอไป แต่เขารู้ว่าทำตามแผนมัน work กว่าไม่มีแผน get ปะ แล้วถามว่ามันมีบางจุดที่ย้อนแย้งบางคนเขาอาจจะแบบ ไม่เข้าใจและงง หรือแม้ตัวเขาเองอาจจะงงว่าเฮ้ย จริงตัวเขาไม่งงหรอก แต่ว่าบางคนมองเข้าไปบอกว่า เอ้า มีแบบแผนแล้ว บางทีอ่ะ INTJ ดูเหมือนเป็นผู้ที่มีอิสระต้องการพื้นที่ต้องการ space จริงๆมันไม่ได้แปลก คือต้องการพื้นที่ส่วนตัวที่อิสระจากการวุ่นวาย อิสระจากการที่ทำให้แผนเขาหลุด อิสระจากการที่ทำให้จุดโฟกัสเขาไม่ได้โฟกัส นี่คืออิสระของเขาไม่ใช่อิสระแบบว่าไร้แผนไร้อะไรงั้นมันคนละ meaning คนละความหมายกัน อิสระในที่นี้มีหลายอิสระ อิสระต่อผู้คน อิสระ จากแผนก็คือไม่มีแผน อิสระจากข้อจำกัดใดๆก็แล้วแต่ แต่เนี่ยเขาจะอิสระจากผู้คน หาพื้นที่ที่ มีความอิสระสูงจากผู้คนไร้การรบกวน นี่คืออิสระในนิยามของ INTJ เขาต้องหาอะไรที่มันชัดแล้วทำแล้วมันรู้สึกว่า ทุ่มเทกับการขยันและตั้งใจและอดทน เรียกง่ายๆว่าหาจุดที่ดีที่สุดแล้วเอามาใส่เอามาเมคใส่ใน planning ของเขาเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองนั้น perfect ขึ้นอีก มันทำให้เขาคิดว่าเวลาร่วมงานหรืออะไรก็ตามแต่มันต้องใช้แผนใช้อะไรในการร่วมเพราะงั้นเราจะแบบรวบๆไปหาปฏิสัมพันธ์แบบ หยิบจับสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มันไม่ได้สร้างขึ้นจากเขาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องความ perfect ในเรื่องการมีระบบ ถือว่าเป็นผู้ที่เตรียมตัวได้ดีถือว่าเป็นผู้ที่ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตได้อย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพเพราะเขาคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองและก็เพื่อสิ่งที่เขาทำเพื่อหวังไปสู่เป้าหมาย เรียกได้ว่าถ้าพูดในมุมผู้นำก็อาจจะเป็นผู้นำที่ ค่อนข้างที่จะรอบคอบเลยถ้าคุณไปช่วยๆเขาก็จะด่าให้ เข้าใจใช่ปะคือเป็นนักบริหารที่ดี เป็นนักบริหารที่รอบคอบถ้าเปรียบเทียบกับเรา INFJ เราเทียบไม่ได้เพราะเราคนละแนวกับเขาเลยเราบางทีเราก็ช่วยบ้างบางทีเราก็ตามอารมณ์แต่บางทีก็สุดโต่งบางทีก็ เพราะงั้นทำงานร่วมกันก็อาจจะโดนเขาตำหนิอยู่บ่อยๆแต่บางทีเรื่องการมีระเบียบ มันอยู่ที่ว่า บางจุดบางงานว่าเป็นไปไหมแต่ถามว่า INTJ เป็นยังไง เขาเป็นดังนี้ ตามที่ผมได้บอกไป ซึ่งผมไม่รู้ว่า INTJ คนไหนจะปฏิเสธไหมว่าเอ้ยเราไม่ได้เป็นนายมั่วก็แค่คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันว่า ผมผิดตรงไหนหรืออะไรยังไงแต่นี่คือเอาตามความรู้สึกผมเข้าใจใช่ปะว่า เป็น leader ที่ดีเป็นผู้บริหารที่ดีอย่าเรียกว่า leader เลยไม่ว่าจะเป็น leader หรือไม่ leader เนี่ย ก็ INTJ ก็สามารถที่จะเป็นได้เพราะว่าเขา มีระเบียบในตัวตนอยู่แล้วไม่ว่าอยู่ที่ไหนเขาสามารถทำได้หมดเพราะว่าเขายึดหลักการแล้วก็เหตุผลมีระเบียบมีระบบของเขาอยู่แล้วคือคนมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งอะไรหรือทำอะไรมันย่อมที่จะมีประสิทธิภาพเพราะว่าเขามีอยู่ติดตัวของเขาอยู่แล้วเขามีภูเขาเอเวอเรสต์ของเขาอยู่แล้วเขามีมาตรฐานที่สูงของเขาอยู่แล้วในการทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องพวกนี้ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดในทีมคุณมีคนอย่าง INTJ สัก3คนก็ไม่ต้องแปลว่าทำไมงานคุณถึงออกมาดีแม้คุณจะเป็น INFJ ก็ตาม เผลอๆเขาอาจจะนำแทนคุณก็ได้หรือไม่ก็บริหารแทนคุณไปเลยให้คุณคิดไอเดียไปอะไรเงี้ย โอเคนี่คือ INTJ แล้วกัน